พี่
ว่า
ลูกค้าเขาเพิ่งถอยรถป้ายแดงมา แล้วเขาอยากทำชุดโปรกับท่ออะชุดโปรเราอะ
ชุดโปรกับท่อ
ใช่ remap เราอะ กับเรา
ก็ ราคาไม่เกิน สี่พัน บาท งบประมาณนี้เลย
งบไม่เกินสี่พันบาทนะ
สี่พัน มีทอน มีตังทอนกลับบ้าน
โอเค
step นี้เลยอย่างแรกก็มีท่อสูตรกับ
ทำอะไรบ้างไม่รู้
remap นะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ท่อสูตรหนึ่งใบรับประกันตลอดชีพ remap จูนฟรีตลอดชีพ มาของแถม
รอยเชื่อมสวยๆครับ
สวยนะบอกแล้ว
สวยเลย
เลดหน้าด้วย ของแถมเหมือนเดิมนี่เลยชุดโปรชุดนี้ งบไม่เกิน สี่พัน มีทอน ท้ายราง สายน้ำวน อี จี อาร์ ส่วนลดท่อสูตรให้ไปเลยอีกเจ็ดร้อยบาทนะครับ ส่วนลดไปเลยไงเฟี้ยว
อ่า สุดๆ พี่แล้วลูกค้าเขาถามว่าทำกับเราไปแล้วอ่ะแล้วจะดูแลเขายังไงถ้าเกิดรถเขามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ใช่ปัญหาเลย เรื่องการรับประกันการดูแลท่อสูตรแตกขาดเข้าได้ทั้งสิบสองสาขา remap มีปัญหาอะไรเข้าได้หมดทั้งสิบสองสาขาเหมือนกันนะครับสาขาที่ไหนบ้างรู้เลยเดี๋ยวต้องถามว่ามีที่ไหนบ้าง
ใช่
จำเลยฟังคลิปนี้เลย สาขาหนึ่ง สอง สามอยู่ราชบุรีสาขาสี่อยู่บางแสนสาขาห้าอยู่สระบุรีสาขาหกอยู่อยุธยาสาขาเจ็ดจะอยู่ภาคอีสานก็คืออุดรสาขาแปดอยู่จันทบุรีสาขาเก้าอยู่สุราษฎร์สาขาที่สิบอยู่ระยองสาขาที่สิบเอ็ดอยู่นครสวรรค์สาขาที่สิบสองอยู่พิษณุโลกนะครับเป็นไงไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้อีสานภาคกลางมีปัญหาอะไรเข้าได้หมดทั้งสิบสองสาขาไง
แล้วมีค่าใช้จ่ายไหมพี่ถ้าเกิดเราเข้าไป service อย่างเงี้ย
โอ้โห ถามได้ดีมากค่าใช้จ่ายไม่มีไม่เสียเงินการดูแลเรื่องท่อฟรีตลอดชีพ remap จูนเก็บจูนเพิ่มจูนแก้ฟรีไง
ก็คือเสียตังค์รอบเดียวจบเลยใช่ไหมพี่
ถูกต้องเสียเงิน
ใช้งานยาวๆเลยนะ
เสียเงินรอบเดียวบอกเลยว่าที่ไหนว่าสุดแล้วอะมาเจอกับผมได้นะ
อ่ะ โอเค
ดูแลฟรี
ฟังเสียงหน่อย
มาฟังเสียง ก่อนจะไปซิ่งกัน
ลั่นลั่น ออกท้ายไปสปอร์ตสวยๆเลย
ดูดูดูให้ก็ดูป้าย ป้ายแดงป้ายแดงป้ายแดงนะ
แดงเจ้เลย
วิ่งหกร้อยโล
ไปสปอร์ตครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
มา
feel หลังรถกันดีกว่า
ดูฟิลหลังรถ อย่าลืมนะไม่ ไม่แรงไม่คิดเงินจูนฟรีให้ตลอดชีพท่อสูตรก็ดูแลฟรีตลอดชีพเหมือนกันนะครับทุกคน ไปดูกัน อ้าว ถนนรองเส้นนี้เป็นไงครับ ไม่มีดราม่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่มีบ้านคนสักหลังไปดูได้เลยว่าไม่มีนะ สเต็ปนี้แรงแน่นอนครับ มีปัญหาอะไรเข้าได้ทั้ง สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะครับ ร้านจิวท่อซิ่งนะครับ มีบริการดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ใช้บริการกันนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับ จิวท่อซิ่ง by JS Factory รับประกัน ดูแลยาวๆตลอดชีพครับ